สวัสดีจ้าทุกคน นี่ วันนี้ดู ป้าเปิ้ลทำอะไร นี่ เห็นไหมเอ่ย วันนี้มีข้าวต้ม ทำไมทำข้าวต้มอ่ะ เล่าความ เพราะว่าเรื่องของเรื่องอ่ะ เมื่อวานเนี้ยหุงข้าว แล้วไม่รู้เกิดเหตุอะไรค่ะ หุงข้าวแฉะ หุงข้าวแฉะแล้วทำยังไงอ่ะ ไม่อร่อย ไม่ชอบ ไม่ชอบข้าวแฉะเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย งั้นวันนี้เปลี่ยนเมนู ข้าวแฉะที่มันแฉะ เอามาทำเป็นข้าวต้ม แล้วยังไงล่ะ พอเป็นข้าวต้มแล้วมันก็ต้องมีเครื่องเคียงใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เปิ้ลจะทำอะไรนะคะ เป็นเอ่อเครื่องเคียงของข้าวต้มกุ๊ยนะคะ ไปดูกันเลย และนี่แหละค่ะ คือ เครื่องเคียงที่เราจะมาทานกับข้าวต้มนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวเปิ้ลจะทำยำปลากระป๋องนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อยำใส่หัวไชโป๊แล้วก็ผักกาดดองนะคะ ใส่กุ้งแห้ง ผสมมีถั่วลิสงด้วย แล้วก็มีนี่เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาผัดคะน้ากันด้วยค่ะ มาจ้ะ เรามาเริ่มจาก ยำปลากระป๋อง อันนี้คือปลากระป๋องที่ อร่อยที่สุดในโลก ชิ้นใหญ่ๆกันไปเลย เห็นไหมคะ ซอสก็แบบ อื้อหือ เยิ้มน่าทานมาก นี่ แล้วเราก็ ไม่มีอะไรเลย เอา ต้นหอมโรยเลย ไม่ใช่ต้นหอมสิ หัวหอม หอมแดงโรยไปเลยค่ะ เห็นไหมแค่นี้เองง่ายๆ นี่ นี่นะ พริกโรย อืม เดี๋ยวฉันก่อนนะ พริกเลยเสร็จแล้ว ทำไงล่ะคนนี้ บีบมะนาวเลยค่ะ อืม บีบมะนาวลงไปเลย นี่จ้า เห็นไหมคะ บีบมะนาวลงไปแล้ว ต่อไปเราก็เหยาะน้ำปลาเลยค่ะ เหยาะนิดหน่อยก็พอนะคะน้ำปลา เนี่ยจัดเรียบร้อยแล้วหนึ่งอย่าง ต่อมาเป็นอย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองเราก็จะมายำหัวไชโป๊ อย่างอื่นนะคะ เปิ้ลหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเปิ้ลจะมาหั่นหัวไชโป๊ให้ดู เนี่ยจ้ะหัวไชโป๊เนี่ยนะ เป็นหัวไชโป๊แบบเค็มอะค่ะ เราก็ หั่นง่ายๆ หั่นแค่เป็นชิ้นๆตามชอบอะค่ะ วันนี้เป็นแบบอาหารง่ายๆเนาะ ข้าวต้มกุ๊ยนะคะ เวลาเราทำข้าวต้มกุ๊ยเนี่ยมันก็จะต้องมีแบบเครื่องเคียงหลายๆอย่างนะคะ ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่ ไม่สะใจ คือเราจะต้องแบบว่า เออ เลือกอันนั้นมาผสมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาอีกหนึ่งอัน เอาอันเล็กๆ เนี่ยโอ้ยตอนคุณแม่ทำให้ทานนะ อร่อยมาก ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นแบบเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็จะทานแบบแม่ก็จะทำข้าวต้มนี่แหละค่ะ เรียบร้อยจ้ะ นี่เลย นะ นี่เป็นผักกาดกระป๋องนะคะ ผักกาดดองกระป๋อง เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหั่นเลย หั่นหั่นหั่น นี่ ไหม หั่นเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อย นี่ ไหม สองอย่างคู่กัน ปะ ไปยำกันดีกว่าค่ะ มายำกันเลยคราวนี้ เรียบร้อยแล้ว หัวไชโป๊ลงไปเลยค่ะ ผักกาดดองลงเลย ไหม กุ้งแห้ง ลง หอมแดงจ้า ลงไปเลย ลงไปให้หมด บอกแล้วบ้านนี้ไม่มีแบบสูตรอะไรตายตัวนะคะ อันนี้คืออะไร ถั่วลิสง ใส่ไปเลย ใส่ไปให้หมด ใส่ไปทุกอย่าง แล้วคราวนี้ก็ ขิงกันเลยจ้า สุดท้าย พริกจ้า ใส่กันลงไปเลย ตามด้วยนี่ มะนาว ยั่วๆจ้า ว้าย มะนาว มะนาว มามาใกล้ๆเลย บีบให้ดู บีบให้ดูว่าความฟินมันขนาดไหน นี่ อืม มะนาวจ้า อืม น่าทานไหมอ่ะ แล้วเราก็คลุกเลยค่ะ นี่ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาล ให้มันออกรส เปรี้ยวหวานเค็มอ่ะนะคะ เห็นไหมล่ะ โอ้ย กลิ่นขึ้นมาแล้วเลย นี่แล้วจะบอกว่าน้ำอันเนี้ยนะ ที่เป็นน้ำเนี่ยราดไปเลยค่ะ โอ้ย จะเด็ดดวงอะไรขนาดนั้น ท่านผู้ชม อืม ชิมจะชิม อืม อร่อยเลยอ่ะ พอแล้วเลย นี่จ้า เสร็จอีกหนึ่งอย่างแล้วค่ะ ยำทานกับข้าวต้มเนาะ เออน่าทานไม่เคย ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ต้องขอโทษนะคะที่ไม่ได้ให้ดูการผัดผักคะน้านะคะ เพราะว่าเกิดความผิดพลาดบางประการนะคะ ก็ให้ดูที่สำเร็จแล้วแล้วกันนะคะ
นี่ค่ะ และนี่ก็คือผลงานนะคะ ข้าวต้ม ร้อนๆค่ะ ผัดหัวไชโป๊ หน้าตาสุดสวิงริงโก้มากเลยค่ะ และนี่ก็ ยำปลากระป๋อง สุดยอดความอร่อยเลยค่ะ และสุดท้ายก็คือ ผัดคะน้าค่ะ และนี่ก็คือ ผลงานก่อนรับประทานอาหารวันนี้นะคะ สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ นี่ คือที่อันนี้ <laughs> อันนี้คือทานคนเดียวแล้วเนี่ย ไม่มีใครมาทานกับเราด้วยเลย นั่นแหละ แต่ก็แบบเดี๋ยวไปลุ้นดูกันแล้วกันว่าจะทานกันหมดไหม ไป
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด